คนเมืองนี้
ก็ถ้าเป็นของที่นี่ก็จะเป็นท่าน อะไรนะที่เคยดังๆของจังหวัดสระแก้ว
จันทิมาทาวเวอร์ Channel นะคะก็ตอนนี้เราก็กำลังออกเดินทางไปสักการะ
ก็คุณแม่ก็จะถ่ายไม่ได้
สยามเทวาธิราช
สยามเทวาธิราชค่ะ
นะเพราะว่าคุณแม่ก็ไม่ได้หลับ
ซึ่งมีแฟนคลับของอันเนออนทัวร์นะคะ
ไม่เป็นไรฮะก็ขอบคุณคุณแน่ครับ ได้เครดิตคุณแน่ได้มาไหว้พระกลางคืนนะฮะ
ได้ ได้พาเราไปโอ้โหวันนี้อิ่มบุญค่ะ อิ่มบุญ
หลังจากอิ่มข้าวแล้วก็อิ่มบุญต่อนะครับ
ใช่เมื่อกี้เราเรา
แสดงว่าเราโชคดีมากเลยนะเนี่ยแสดงว่าคุณอันเน่นำโชคเลยค่ะ
ก็ร้านนี้ไง
เพราะว่า
คุณแน่สองตัวงวดหน้าบอกผมด้วยนะครับ
รู้ผมแทงเองแล้วพี่
ถ้าบอกต้องบอกตัวที่ถูกนะไม่ถูกไม่ต้องมาบอกเลยนะคะไม่เอาค่ะ
กิจกรรมเรายังไม่จบนะฮะทริปพันโลของเราก็ยังเดินทางกันต่อไป
จริงๆเขารู้จักเรานะทุกคนนะถ้าเขาเจอเราอย่างมากก็ทักทายแล้วไป
เอาสรุปยังไม่จบทริปที่อาทิตย์ผมว่า
ใช่
เหลืออีกยังไม่ถึงกรุงเทพทีใช่ไหมโอ
เขาบอก
ใช่
เคครับ
เขาจัดหนักให้
ยังไม่จบครับยังไม่จบตอนนี้เราอยู่เหลืออีกประมาณสองร้อยกิโลครับ
จบทริปแค่ตอนออกด่าน
แล้วปกติเราไปไหว้ไหนเราไปไปพระไปที่ไหนไม่เคยไหว้พระนะครับวันนี้ได้ไปพระแล้ว
ใช่ ใช่
อ๋อนี่ไงคะถึงแล้ว
ถึงแล้วครับไม่ไกล
โอเค
ถึงแล้วนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวผมถอดรองเท้าขึ้นไปเลยทีเดียวเพราะรองเท้าผมไอ้นี่ครับ
อืม
โอเคเดี๋ยวผมเก็บ
พระสยามเทวาธิราช
ยันเรียกยันใช่ไหมหรือหูเรียกหูเนาะเป็นภาษาจีน
อืม สีเหลืองสีเหลือง
กินตัวแรงๆนี่กินตัวผมนะขอโทษจริงๆ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ได้อาบน้ำเลย ตอนแรกว่าจะอาบก็ไม่ได้อาบ
อุ้ยลืมไป <laughs> เกือบหนีบไปแล้วมาล่ะ อ๋อ นี่ค่ะวันนี้เราก็มี
ล็อกรถได้เลยครับ
รถนำทางมานะคะ
วันนี้ที่สว่างเที่ยงธรรมครับก็
จาก
อันนี้พระสยามเทวาธิราชครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ
คู่บ้านคู่เมืองใช่ไหมคะ
คู่เมือง ใช่ครับคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอรามประเทศครับ
อ๋อโอเค
อันนี้ไหว้กี่ดอกครับ
สิบหกดอกครับเก้าดอกหรือสิบหกดอกครับ
อันนี้สยามเทวาธิราชเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะคะ ก็
ไม่อยู่ข้างบน
เราต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคะ
ข้างล่างได้
เอาข้างล่างก็ได้ข้างล่างดีกว่า
บนก็ได้
นี่ตรงนี้ก็ได้ เหมือนกัน
ก็ถ้าได้ เดี๋ยวพอถึงเดี๋ยว น้ำจะอยู่ใกล้ๆครับ
<laughs>
แฟนผมดีใจแน่เลย หมดผมทุกคืนเลยว่าดูเลยติดตามที่ไหน อ๋อนี่ เมื่อคืนผมก็ดูผมดูทุกคืนเลยพี่ พี่ไปไหนผมจะติดตามเนี่ยมีมาเซียบ้างพวกพี่จะตามทีละคนเลยของพี่หมดเราจะเปลี่ยนคนดูไปเรื่อยๆละ ของพี่มาเซียนี่เราผัดกะเพราอย่างเดียว อ่าใช่ครับ กะเพรากะเพรา
ผมที่ติดตามชมนะครับคุณเจอทวิต Channel นะครับช่องสยามเทวทิราชเมือง อรัญประเทศนะครับอยู่ตรงข้ามเทศบาล เมืองอรัญพอดีครับจังหวัดสระแก้วนะครับ ดีครับ
โอ้ย
ได้บุญได้บุญอิ่มบุญวันนี้
ว่าจะชวนกัน มาเป็นชาวดนตรี เงินที่ไปเสร็จสี่ทุ่ม
จะ
ใช่พี่มานี่เลยสองคนผมเลยตัว
ทะเลาะกันทะเลาะกัน
ก็ไม่รู้ว่า
โอ้
สวยงามครับ ตัว
ตอนสมัยแต่ก่อนนี่คือยังไม่มีที่ สักการะครับคือจะมาไหว้ด้านบน
อ่า อ๋อ
ไหว้ด้านบน
อ๋อคือเมื่อก่อนเขาขึ้นข้างบนนะ
ใช่ครับตอนนี้
น่าจะคนเยอะนะฮะแล้วก็ลำบาก
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ทาง ของ อ่า เราสองพันสามครับค่ายทหารเขา มาบูรณะครับเลยทำที่สักการะด้านล่าง
อ๋อ
เหมือนเหมือนเคยมีข่าวว่าหายใช่ไหม
นะครับ
มันเคยมีข่าวว่าหายด้วยนะครับไม่เคยมี
ไม่เคย
ไม่เคยมี
ครับ
อุ้ยตายแล้วหล่นหมดแล้ว <chuckles>
แล้ว ทราบข่าวจาก
อ๋อ
เห็นไหมกี่ใบครับ
เดี๋ยวนะ มีมีมี
ตัวมีหูหูไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้เก็บไว้ให้
ใช่ อยู่ไหนเอ่ย
ให้เก็บไว้
มีใช่ไหมคะเห็นอยู่ใช่ไหมคะ
เมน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  เมน บอสบอสบอส
ครับ
บอสบอสเก็บหูให้หน่อยเนี่ย
ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ขอให้เพื่อนนะฮะมีความสุข
นี่นี่นี่อยู่นี่
ความเจริญนะครับที่
บินมาเนี่ย
เรื่องของอนุญาต
โอ้สวยงามมากเลยนะ
นะครับเป็นกำลังใจให้
โหลรอก่อนอยู่หน้าสยาม อยู่หน้าสยามแป๊บนึง
สยามเทวาธิราช
ได้ไหม บอสบอส
น้องเขาเก็บแล้วมั้งคะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อ เขาจะเปิดเอ่อตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะใช่ไหมฮะที่นี่
ใช่ครับ
เพราะว่าอ่าราชประเทศมันคือมันมีทางผ่านแล้วก็
อ๋อ
ใช่ครับ
ค่ะ
คนเดินทางบ่อย อย่าง
แต่อาหารการกินที่นี่ก็ คือตลอดยี่สิบสี่เลยคือมัน
อ
อ่า
จะ
ืม
จาก
อ่า
ตลาดนี้คือตลาดเย็น
ค่ะ
ตลาดเย็นพอตลาดเย็นเสร็จปุ๊บ
ขอบคุณค่ะ
ตรงช่วงขอบสระครับขอบสระก็จะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย
อะไรนะคะ
อ๋อพวกโต้รุ่งเมื่อกี้ไปทานอยู่ที่ร้านระยองอ่า
น่าจะเป็นอันเดียวหรอมั้งคะ ใช่ค่ะ
ครับ
ร้านระยอง
ระยองไงนะโภชนานะ
อ๋อครัวระยอง
ค่ะ
อร่อย
อร่อยนะคะคนนั้นก็อร่อย
นะฮะใช้ได้เลยก็ขึ้นชื่อใช่ไหมของจังหวัดนี้นะ
ก็
ค่ะ
นะ มาหลายครั้งแล้วนะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะผ่าน
ก็ลงทางนี้ใช่ไหมคะ
ลงได้หมดครับ
ครับผม
อ๋อลงได้หมด
ไป อ๋ออันนี้ฟังที่ฟังก่อนครับ
ถ่ายรูปแป๊บนึง ถ่ายให้แล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ดูครับแล้วตีเลยครับ แนะนำครับร้านนี้ครับ
ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ จันทิมาจันทิมาทาวเวอร์ Channel ค่ะ
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรเต้ป่ะ
ตัวตัว
อ่ะตัวเออ
ตัว